สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ มาพูดเรื่องที่ คนไทยแยกถูกแยกผิดไม่เป็น ทำให้แก้ปัญหาประเทศไม่ได้แล้วมันทำให้ เหนื่อยหน่าย เอื่อมละอาใจ คือดูแล้วมันเหนื่อยอ่ะเพราะว่าแยกไม่ได้ไงฮะ แยกไม่ได้มันก็ดังเดินต่อ มันก็ประเทศก็ยังติดกับดักอยู่ออกไม่ได้เพราะแยกไม่ถูก เหตุที่แยกไม่ได้เพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกมาแยก นะครับ เราจึงวนหลงทางกันอยู่อย่างนี้ สิ่งที่คนไทยแยกไม่ได้แล้วไม่รู้ นะไม่รู้ว่ามันผิด ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจผิด นะฮะ มันมีสองอย่างที่ผิดอยู่ ที่เราจำเป็นต้องรู้แล้วผมมาบอกให้รู้จำเป็นต้องรู้กันแล้วล่ะ ทางบ้านเมือง นะครับ ประเทศเราล่ะ ไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตย เราเป็นประเทศเผด็จการ แล้วเผด็จการน่ะมันมีสองรูปแบบ สองรูปแบบนี้ต่อสู้กันเป็นข้างเป็นฝ่ายแล้วประชาชนก็ไปถือข้างถือฝ่าย เวลาข้างไหนฝ่ายไหน ได้เป็นรัฐบาลอีกฝ่ายก็จะ เสียหายนะ แล้วพอกลับกันฝ่ายนั้นมาเป็นรัฐบาลบ้างอีกฝ่ายก็จะเสียหายเพราะฉะนั้นใครไปเข้าข้างเสียหมดเสียผู้เสียคนหมด โดยไม่รู้ว่าสองอันนี้มันเป็นเผด็จการทั้งคู่ นะและสองอันนี้ก็จะบอกเสมอ รักประชาธิปไตยรักสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ในทางปฏิบัติ ไม่ได้รักไม่ส่งเสริม เหตุที่เขาไม่รักและไม่ส่งเสริมก็เพราะ เขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูก เขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกเขารู้แต่ว่าเราพูดอย่างนี้แล้ว เราจะอยู่ได้เป็นปกติ อยู่ได้ยาวนาน แล้วก็ถูกต้อง นะฮะ ทำไมมันจึงผิด ในเมื่อมีการเลือกตั้งนึกว่าเป็นพรรคการเมือง ก็ทำทุกอย่างเหมือนประเทศประชาธิปไตยแล้วทำไมมันจึงเป็นเผด็จการอันนี้แหละ ที่เป็นพรรคการเมืองทั้งหลายที่เราเห็นที่เราไปเนี่ย นะ นี่คือพรรคการเมืองที่ต่อสู้กัน แบ่งกันเป็นข้างเป็นฝ่าย แต่ก็คือเผด็จการ ท่านงง แล้วเป็นเผด็จการด้านมีเสียงโหวตยกมือในสภา อีกเผด็จการหนึ่งเป็นอาวุธก็คือกองทัพไทย พูดง่ายๆให้เห็นชัดก็คือว่า เรามีเผด็จการอยู่สองอันคือกองทัพไทยสี่เหล่าทัพ สี่เหล่าทัพนั่นแหละครับ กับพรรคการเมืองที่จดทะเบียน นะฮะเป็นพรรคการเมืองทั้งหลายแล้วจัดให้มีเลือกตั้ง สองอันเนี้ย เป็นเผด็จการทั้งคู่และผิดทั้งคู่ผิดของแสลงของประเทศไทย ที่ เราเข้าใจผิด เราเข้าใจว่ามันเป็นประชาธิปไตยประเทศเนี้ยแต่มันไม่ใช่ไม่เป็น มันจัดรูปแบบให้เหมือน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเอาเสื้อคลุม มาใส่ว่าแล้วก็บอกว่าจบปริญญา แต่ตัวจริงคือโจร เรียกโจรใส่สูทเนี่ย นี่แหละครับ โจรใส่สูท <laughs> จริงๆเป็นโจร นั่นแหละเริ่มปฏิปต่อกันได้ไหม ว่าอ๋อแท้จริง พรรคการเมืองทั้งหลาย ก็ ตั้งอยู่บนพื้นฐาน ของเผด็จการซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนให้เป็นเผด็จการ งง ท่านต้องงงอย่างแน่นอน นี่คือความจริงนี่คือความเข้าใจผิด ไม่ได้ผมว่าปรักปรำนะครับ ผมมีหลักวิชาที่ถูกผมก็ยืนยันแล้วว่าผม มีหลักวิชาที่ถูก มาพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาท ที่ติดอยู่ไม่มีหน่วยงานไหนพาออกได้ นะครับเมื่อพาออกแล้วผมพาไปเกิดใหม่ เป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ซึ่งมันจะต้องทำ ในเมื่อถึงยุคเราสิบแล้วต้องทำ เนี่ย ก่อนที่จะ ทำแล้วพาออกจากวงจรอุบาทได้ ประชาชนต้อง เข้าใจ ให้ได้ก่อนว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตย เป็นประเทศเผด็จการมาตั้งแต่ 2475 เป็นเวลา 88 ปี โดย เขียนรัฐธรรมนูญแบบ เผด็จการ แล้วก็เขียนโกหกหลอกทั้งคนในประเทศหลอกทั้งต่างประเทศ สร้างทั้งอนุสาวรีย์ เนี่ย จะพูดง่ายหลอกกันทั้งประเทศอะหลอกเป็นเวลายาวนาน 88 ปี แต่จริงๆมันไม่ได้เป็น หลักการสร้างชาติประชาธิปไตยมี 5 ข้อ 1 2 3 4 ข้อที่ 5 จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ต้องทำ 1 2 3 4 ให้ปรากฏชัดแจ้ง ให้ประชาชนใช้เป็นอย่างมืออาชีพ อย่างเงี้ยจึงจะเป็นประเทศประชาธิปไตย ข้อ 5 จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ประเทศไทยไม่ทำข้อ 1 2 3 4 เลย ไม่เคยเลย เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่รู้หลัก แต่ทำตามสืบต่อก่อนมาก็โดยใช้ข้อ 5 นั่นเองก็คือร่างรัฐธรรมนูญและปกครองเลย นั่นแหละครับ สิ่งที่ทำผิดกับประเทศไทยด้วยการเขียนร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ปกครองเลย มันก็เลยเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการ เพราะรัฐธรรมนูญถ้ามาเขียนเลยรีบเร่งรีบมีรีบเขียนสั่งเอาไว้ นั่น เป็นเครื่องมือของเผด็จการดังนั้นประเทศมันจึงเป็นเผด็จการเนี่ย แล้วไปจัดให้มีเลือกตั้งเขียนไปเถอะเลือกต้องเลือกตั้งเขตนั้นเขตนี้ มีกกตอะไรก็เถอะ <laughs> ก็อยู่ในบนพื้นฐานของ รัฐธรรมนูญเผด็จการ เมื่อเป็นเผด็จการทั้งคู่ก็จะกลายเป็นแย่งชิงอำนาจกัน นะ ในระดับ องค์กรหรือสถาบันก็คือกองทัพไทย คือผู้ถืออาวุธ กับผู้ที่ถือคะแนนเสียงแล้วขับเคี่ยวกันผลัดเปลี่ยนกัน นะตอนนี้ผู้ถืออาวุธปกครองอยู่ นะครับ แล้วสักพักก็จะให้ เลือกตั้งกันเองแล้วทหารก็กลับกรมกอง หรือไม่กลับก็มาเล่นการเมืองต่อก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เผด็จการนะ ทีนี้ประชาชนแยกไม่ได้เพราะว่าถูกสื่อบอก อ่านข่าวบอกให้ทราบแล้วเป็นประชาธิปไตยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆมันไม่เป็นมันไม่ใช่มันผิดหลัก เอาตั้งแต่ผมจะ จริงๆมีเยอะมีหลายข้อนะ มีเป็น10-20 ข้อที่ผิดรัฐธรรมนูญ เอาแค่ข้อแรก เอาแค่หมวดหนึ่งอ่ะ ก็ผิดแล้ว5 ข้อแรกอ่ะ ก็ผิดแล้วนะ มาดูข้อหนึ่ง เราเป็น ชาติที่แบ่งแยกไม่ได้แผ่นดินของเรานะครับ ข้อหนึ่งก็เขียนถูก แต่การปฏิบัติเราผิดนี่ไงประเทศเผด็จการมันเป็นอย่างนี้มัน ปฏิบัติผิดตรงไหนกทมฮะเป็นรัฐอิสระกทมเป็นรัฐอิสระ นะ เพราะประชาชนไปเลือกไง เมื่อประชาชนไปเลือกแล้วเป็นไง ผมยกตัวอย่างที่เขาไม่ให้มี รัฐอิสระนะเพราะมันขัดกับประเทศไทย เมื่อมีแล้วประชาชนจะเสียเปรียบเสียโอกาส เสีย ผลประโยชน์เสียการคุ้มครอง ตัวอย่างที่เห็นที่เกิดขึ้น ก็คือเมื่อน้ำท่วม สมัยน้ำท่วมผู้ว่า กับนายกปูเป็นไง ทราบดีนะเข้าใจ แล้วมาคสช.นี่ก็ ยุบ อะไรสุขุม อมสุขุม แล้วก็ตั้งคนของตัวเองมา ซึ่ง ก็ไม่ผิด สุขุมก็ไม่ผิดหมอสุขุมก็ไม่ผิด เพราะมันเป็นรัฐอิสระมันก็ต้อง อย่างนั้นสิก็ รัฐธรรมนูญเขียนอย่างเงี้ย ก็เพราะเขียนอย่างนี้แหละมันจะเกิดความขัดแย้งแล้วประเทศจะร้อนนี่ไง แต่พอดีโชคดีไอ้พอดีมันเป็นคสช.คือยึดอำนาจไง เป็นรัฐาธิปัตย์ก็เลยสั่งได้หยุดได้ แต่ถ้าอยู่ในภาวะปกติล่ะสั่งไม่ได้หยุดไม่ได้หรือคนละพรรคล่ะเอาละมันสนุก ประชาชนไม่ได้อะไรเขาทะเลาะกันเอง นี่คือข้อหนึ่ง เป็นรัฐอิสระ ไม่ได้ ถ้าจะเป็นก็เป็น เขตปกครองพิเศษที่อยู่ภายใต้การควบคุมจากส่วนกลาง นั่นแหละถูกต้อง นะ แต่ประเทศไทยก็ปล่อยมาเห็นไหมเพราะไม่รู้หลักวิชา แล้วโชคดีที่ ไม่มีใครไม่มีผู้ร้ายอ่ะไม่มีผู้ร้ายถ้าเกิดผู้ร้ายได้เป็นผู้ว่าล่ะ แล้วเกิดได้ณัฐวุฒิกับจตุพรพูดเก่งปลุกระดมเก่งอ่ะ แล้วเขาเห็นด้วยที่จะต้องเป็นกทมต้องเป็นอิสระ คนกรุงเทพ ก็โหวตอยู่แล้ว เป็นรัฐอิสระแยกจนได้เพราะมัน เดินเรื่องระหว่างประเทศก็ได้ จนในสุดกรุงเทพแยกอิสระ ในข้อหนึ่งเห็นไหม คนเขียนไม่รู้เรื่องเขียนรอความชิบหายอยู่ข้างหน้า โชคดีที่เขาคิดไม่ทันไหวตัวไม่ทันเขาไม่รู้ไอ้คนคิดก็ไม่รู้ไอ้คนที่จะเป็นโจรแยกดินแดน ก็ไม่รู้หรอก ก็เลยไม่มีใครมาเดินเกมไง แต่ว่าเท่ากับเราอยู่ๆไปเปิดอ้าซ่า ให้มีรัฐอิสระได้ นั่นคือข้อหนึ่ง เราอ่านเผินๆแล้วก็ดีนะแต่เราไม่รู้ว่า มันคืออะไรเนี่ยผมอธิบายให้ ตัวอย่างเห็นแล้วไงรัฐบาลปู่กับ ขัดแย้งกันอ่ะ นั่นขัดแย้งในระดับ ยังไม่รุนแรงมันสามารถเดินไปสู่ความรุนแรงได้เพราะ มันเขียนแบบนั้นไง มันเขียนแบบนั้นมันก็ไปได้ไง บังเอิญโชคดีที่ ณัฐวุฒิกับ จตุพรไม่มองไม่เห็น <laughs> เพราะถ้ามองเห็นก็ กรุงเทพอิสระได้แน่นอน <laughs> ต่อมาข้อที่สอง ประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผิดทั้งสองอันแล้ว ประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นะ แล้ว ทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผิดทั้งสองท่านงงไหมครับ คนไทยงงหมดเลยว่าผมมาจากไหนดาวดวงไหนวะเนี่ย แล้วแต่มาบอกก็ผิดอีกโอ้โหนี่ควันหูเลยโมโหกัน ทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ว่า <laughs> ต้องขำอะถ้าคนรู้หลักวิชาอาจจะขำ ถ้าคนไม่รู้หลักวิชาจะควันออกหูกัน <laughs> นะมันเป็นเช่นนั้น เอาละมาฟัง นะมาฟัง ประเทศนี้ ผมบอกแล้วไงมันไม่ได้ทำข้อ1 2 3 4หลักการสร้างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอ่ะ คุณต้องไปสร้างข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ให้ ประชาชนใช้เป็นเชี่ยวชาญชำนาญ ใช้เป็นเลยอ่ะไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะใช้เป็นเลยต้องฝึก ส่วนข้อ5ไม่ใช้ก็ได้ไอ้ข้อร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหลักนิติรัฐ แล้วผู้มาปกครองมีวุฒิทุกคนอะ ต้องการเขียนเป็นนิติรัฐทางนั้นก็คือเขียนนิติรัฐก็คือเขียนสั่งทุกอย่างไว้ในนั้น เพื่อเขาจะควบคุมดูแล ก็คือเผด็จการน่ะมันเขียนสั่งหมดอะนะ แต่ข้อ1ข้อ3 4มันไม่ทำ ทุกอย่างต้องอยู่ในแล้วตวาดต่างหาก ทุกคนต้องเชื่อฟังกฎหมายตามไม่เชื่อฟังไปได้ไง ประชาชนไม่รู้หลักก็ ขาสั่นกันหมดกลัวคิดแตกคิดแตนหมด นะ เพราะฉะนั้นข้อ2นี้ ประเทศไทยยังไม่ได้ทำข้อ1 2 3 4อันเป็นหลักประชาธิปไตยเลยยังไม่เคยทำมันจึงไม่เป็นประเทศประชาธิปไตย นะ เอาไปฟ้องศาลก็ ไม่รู้ศาลจะใช้หลักไหน <laughs> ศาลก็ถูกควบคุมอีกเหมือนกัน น่าสงสารคนไทย นะครับ น่าสงสาร มายืนที่ใบทองหลางอาจจะ มีทองขึ้นบ้างมั้ง มาดูต่อมาพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นระบอบประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เมื่อเอาพระมหากษัตริย์มาเป็นประมุขของระบอบ นะวลีเนี่ยนะติดกันเนี่ยมันคือพระมหากษัตริย์ เป็นประมุขของระบอบ ถามว่าคืออะไร ก็เป็นการลดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นั่นเอง ลดฐานะ ซึ่งไม่ควรกระทำ เพราะประมุขเป็นประมุขของประเทศ ประโยคนี้ไม่ต้องเขียนไม่ใช่ต้องเขียนต่อ เพราะเราเป็นคิงดอมเป็นราชอาณาจักร อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว ว่ามีกษัตริย์เป็นประมุข นะฮะเป็นราชอาณาจักรเป็นคิงดอมนี่คือกษัตริย์เป็นประมุขไม่ต้องไปเขียนก็ได้ นะ ไปเขียนปุ๊บมันเป็นอะไร กษัตริย์มาเป็นประมุขของระบอบ ไม่ได้เป็นประมุขของประเทศนะเป็นประมุขของระบอบ เมื่อเราไม่ใช้ระบอบประชาธิปไตยหรอ แล้วกษัตริย์ไปไหนเกิดเราไปใช้ระบอบอื่น กษัตริย์ก็ไม่มี ไม่ต้องเขียน <laughs> ไม่ต้องเขียน กษัตริย์เป็นอยู่แล้วเพราะเราประกาศอยู่แล้วเป็นราชอาณาจักรเป็นคิงดอมนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการลดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไม่ถูกต้องไม่ถูกหลัก เนี่ยข้อ2ไม่ถูกแบบนี้ คนเขียนไม่รู้เรื่อง นะคนเขียนไม่รู้เรื่องยืนยัน ถ้ารู้เรื่องไม่เขียน นะฮะ ต่อมาข้อ3ข้อ3ประชาชน นะครับ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย อันนี้ถูก พระมหากษัตริย์ ทรงต้องใช้อำนาจอธิปไตยนี้โดยผ่าน3ทาง โดยรัฐสภา โดยรัฐมนตรีโดยศาล นะเขาเขียนอย่างนี้ อันแรกก็ถูกอำนาจที่ไตยเป็นของปวงชน แล้วก็พระมหากษัตริย์ ไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจนี่หมายว่า เมื่อเป็นคิงดอมหรือเป็นราชอาณาจักรพระมหากษัตริย์เนี่ย ไม่มีอำนาจเต็มเหมือนเดิมเหมือนสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชแต่จะมีอำนาจอยู่บางส่วน เช่นมีอยู่เช่นเมื่อก่อนเคยเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชมี 100% พอมาเป็นคิงดอมราชอาณาจักร มี 20% อย่างเงี้ย ตามหลักต้องเป็นอย่างนี้แต่ประเทศไทยไม่ให้มีเลย 10% ก็ไม่มี 5% ก็ไม่มี ไม่มีเลยคือศูนย์อ่ะ ให้เป็นอย่างเดียวหน้าที่ตายาง คอยประทับ อะไรก็ได้ที่พวกเขาเสนอขึ้นไปสั่งขึ้นไป ถ้าเผื่อว่าในหลวงประทับปุ๊บโอ้โหมันชอบทำเราไปใช้ทำอะไรก็ได้ นี่ในหลวงก็อึดอัด บางเรื่องก็ ไม่ถูกเรื่องแต่ว่าเนื่องจากไม่มีอำนาจไงก็เพราะไม่มีไง ไปทำอะไรไม่ได้ไง ก็เพราะไม่มีพระราชอำนาจทำอะไรไม่ได้คอยจะประทับตาแล้วให้โจรในสูตรมันเอาไปใช้ก็ยัง ก็เลยเกรียงไกรยิ่งใหญ่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงนั่นแล้วแต่พระมหากษัตริย์ ไม่มีอำนาจสั่งการอะไร ไม่มีอำนาจสั่งการเลยมีไอ้พวกนี้แหละมันจัดฉากหลอกว่า นี่ไงพระมหากษัตริย์สั่งมาแล้ว พระมหากษัตริย์สั่งหลอกประทับตาด้วยลงพระมฤทัยนี่ พระมหากษัตริย์ชัวร์แน่นอน สั่งมา ตามพิธีการนะใช่พระมหากษัตริย์สั่งมันเป็นหลักฐาน แต่โดย เจตนารมณ์แล้วพระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจยับยั้งอะไรเลย เป็นแค่ ตายางเพราะคณะราษฎรมันทำมาให้เป็นตายาง ท่านก็เป็นตายางมาตั้งแต่ ร.8 ร.9นะถึงร.10ก็เป็นตายางอยู่ ไม่มีอำนาจฮะ ส่วนที่ว่าพระกษัตริย์ใช้อำนาจอย่างนั้นเป็นเรื่องบิดเบือนหมดเลย ไปต่อเติมตีไข่ใส่สีกันบิดเบือนจน เด็กรุ่นใหม่ หลงคารมไอ้สายคณะราษฎรเนี่ยนะครับ นั่นคือพระมหากษัตริย์ไม่มี พระราชอำนาจ นะครับ ก็มีบางช่วงที่ เห็นประเทศไปไหนไม่ได้ก็จะให้พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทาน รัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลพระราชทานอะไรเงี้ย ซึ่งท่านไม่มีพระราชอำนาจถ้าท่านไป พระราชทานก็จะกลายเป็น ไอ้พวกนี้มันจะจัดรายชื่อไว้เรียบร้อยแล้วจะชงใครขึ้นไป ให้พระองค์ทรงประทับตาก็เท่ากับพระองค์พระราชทานแล้ว สถานการณ์บ้านเมืองมันอาจจะมีปัญหา แต่ร9ก็ไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วย นะ ก็ไปบอกให้อะไรนะ มาตรา7ใช่ไหม บทบัญญัติใดไม่มีรัฐธรรมนูญให้ใช้ไปตามประเพณีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยที่ อันทรงมีพระกษัตริย์เป็นประมุขที่ปกครองกันมา ไอ้นี่อ่านแล้วขำกลิ้งเลย ก็มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอ่ะ ประเทศนี้มันไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แล้วมันจะไปเอาตัวอย่าง ประเทศไทยที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ที่เป็นแล้วมาอ้าวแล้วถ้าเท่ากับว่า ถ้าเขามีทางใหม่ที่ดีกว่า ให้เลือกไงก็เลือกไม่ได้สิ เพราะมันต้องไปเอาที่เป็นประเพณีปกครองแบบเก่า จะล็อกตายให้ตัวเองหรือเปล่า นี่ก็ผิด พูดง่ายผิดเลยมาตรา3เนี่ย ผิดหมด เฮ้ยไม่ใช่ ถูกเฉพาะประชาชนมีอำนาจอธิปไตยอะ แต่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยก็ ประชาชนก็ไม่รู้เรื่องมาใช้ไงใช้ไม่เป็น มาบอกแต่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ผ่าน3ทาง ผ่านทางรัฐสภาผ่านทาง รัฐมนตรีผ่านทางศาล นะครับ ก็ แล้ว ท่านจะใช้ยังไงอ่ะ เพราะท่านเป็นแค่ ตายางอำนาจก็ไม่มีเขียน เท่ๆ เขียนว่าท่านมีอ่ะแต่เขียนเท่ๆ แล้วท่านสั่งได้ที่ไหน <laughs> นะฮะ เอาละ จงจำไว้ประชาชน ผู้ปกครองประเทศที่มีอาวุธเป็นคณะรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ที่มาปกครองประเทศเนี่ย เขารู้ในใจอยู่แล้วว่าพระมหากษัตริย์อยู่ข้างประชาชน แล้วพวกเขาที่มาเขาก็รู้อยู่แล้วเขาเป็นพวกโจรอะแต่มาใส่สูท เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย ถ้าให้กษัตริย์มีอำนาจหรอก กษัตริย์ อยู่ข้างประชาชนช่วยประชาชนช่วยประเทศชาติ แล้วพวกเขามาเนี่ยก็ไม่ได้กินไม่ได้อะไรอะนะอุตส่าห์ลงทุนอะไรมาแล้วไม่ได้กินไม่ได้อะไร มาก็กลายก็เหมือนข้าราชการเลยมาก็ปกครองเป็นปกติไม่ได้อะไรได้แค่ค่าเงินเดือนแค่นั้นเอง <laughs> ถ้าเรานึกภาพพวกนักการเมืองมาได้แค่ค่าเงินเดือน เขาจะมาไหมล่ะ ลงทุนไปโอ้โหกว่าจะได้ ตำแหน่งลงทุนกันไม่รู้กี่พันล้าน กี่ นะฮะก็คงรู้เข้าใจกันแล้วนะว่าเข้ามาก็มาถอนทุนทั้งนั้น นะ แล้วถ้ากษัตริย์มีอำนาจก็ เป็นของเกะกะเพราะนั้นเป็นตายางถูกแล้วเพราะนั้นเขาจะไม่ให้กษัตริย์มายุ่งหรอกครับ นะฮะ จริงๆพระมหากษัตริย์ต้องมีอำนาจสิ 20% ที่ผมบอก คือหลุดออกจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชก็ต้องมาเป็นระบอบปรมิตยาสิทธิราช ต้องเป็นเช่นนั้นถ้าเป็น Kingdom นะครับแต่นี่ไม่เป็น <laughs> ไม่มีเลยเป็นตรายาง ผิด นะฮะ ต่อมาข้อที่5 ข้อที่5ตอนนี้นึกไม่ออก <laughs> พูดไปซะกว้างเลยไกลๆ ข้อที่5นึกไม่ออกก็ ผ่านไปก่อนแล้วกันเอาแค่นี้ท่านก็ โอ้ยลงไป ผิดเยอะแยะบอกได้เลยว่า เกิน20ข้อ เอาแค่5ข้อแรกนี่ก็ โมฆะแล้วโมฆะตรงที่ประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยมันยังไม่ทำข้อ1ข้อ3 4มันจะเป็นได้ไง นะมันก็เป็นเผด็จการเลยเพราะไปทำข้อ5ทำ งงกันไหมฮะงงกันทั้งประเทศ <laughs> ต้องแยกให้ถูกแยกให้ได้แยกไม่ได้ก็นั่นประเทศติดกับดักอยู่นั่นแหละนี่ผมมาแยกให้เห็น ขอเชิญเรียนรู้คลิปอื่นไปฮะเพื่อแยกกันจะได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเส้นทางของผมเป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐ พาประชาชนไปเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยคือเป็นผู้ปกครองตนเองอะ แล้วก็จะไม่ใช้การเมืองการเลือกการเลือกตั้งอีกแล้วไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมือง มันเป็นระบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองโดยใช้มือถือกดเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจ ระบบรัฐสภาก็ไม่ใช้ เราจะประกาศต่อเวทีโลกมีระบบใหม่ของโลกเลยระบบใหม่ นี่คือบทบาทของประเทศไทยของคนไทยที่จะแสดงตัวตนต่อเวทีโลก ตั้งแต่ 24 มิถุนายน 64 เนี่ยประชาชนปฏิวัติกลับ คืนคณะราษฎรซึ่งบอเสียของมา ประชาชนทั้งประเทศซึ่งเป็นราษฎรตัวจริงปฏิวัติคืนกลับ วันที่ 24 วันเดียวกัน นั่นแหละ ถ้า 24 ไม่ทันงานผมอาจจะไม่ทัน ก็ทุกๆวันที่ 24 ของเดือนไหนก็ได้ที่พร้อม ก็ รัฐบาลตู่ก็ต้องลงฮะเพราะประชาชนจะปกครองตนเองแล้วแค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับเกลียดชังอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ประชาชน เบื่อแล้วอ่ะเบื่อการเมืองที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย นะไม่ต้องไปร่างรัฐธรรมนูญอีกแล้วเพราะมันเป็นเส้นทางที่ผิดมาหมด ต้องการตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงแล้วก็ถูกหลักวิชาดังนั้น ก็ต้อง เลือกเส้นทางที่ผมออกแบบให้เนี่ยเพราะเป็นเส้นทางที่ถูกหลักวิชา นะผมมาแก้ทางที่ผิดของประเทศ เพื่อพาไปเป็นประเทศไทยตัวจริง ในยุค AI อ่ะมันจำเป็นต้องเป็นตัวจริงแล้วเพราะว่าถึงยุคร.10เนี่ยเป็นชาติที่ต้องเจริญ วางรากฐานตั้งแต่ร.10ไปถึงร.12เพราะเราจะเป็นชาติสกาวิไลไทยมหารัฐและจักรพรรดิราช เจริญสามรัชกาลยิ่งใหญ่เลย นั่นแหละจึงจะเป็นชาติมหาอำนาจได้ นะครับ แล้วก็เชิญดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปสวัสดีครับ